เชื่อไหมว่าเนี่ยคือบอนสีที่แตกแตกต่างกันนะ แต่สองต้นนี้คือชนิดเดียวกัน แต่ไม่เหมือนกันนะ โอ้โห ยากจริงๆ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านสู่ช่อง YouTube บ้านสวนยิ้มละไมค่ะ วันนี้เราจะมารู้จักกับ ห้า บอนสีโบราณยอดนิยมนะคะ ซึ่งเรียกว่าเป็นตำนานบอนสีของประเทศไทยเลยค่ะ แต่ก่อนอื่นฝากทุกท่านกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เพื่อนๆหลายคนอาจจะยังไม่ได้เลี้ยงบอนสีหรือว่าหลายคนเริ่มเข้ามาสู่วงการเลี้ยงบอนสีนะคะ แล้วก็เชื่อว่าพอเราเข้ามาแล้วเนี่ย เพื่อนๆก็น่าจะรู้สึกว่ามีความสุขกับการเลี้ยงบอนสีนะคะ แต่ว่าเพื่อนๆทราบไหมคะว่านี่ค่ะ เขาคือเหล่า บอนสีที่มีมาในตำนานนะคะ ทั้งห้าชนิดค่ะ ซึ่งความนิยมบอนสีในประเทศไทยนะคะ มีมามากกว่า หนึ่งร้อยสี่สิบ ปีแล้วค่ะเพื่อนๆ บอนสีเป็นไม้ประดับที่มีต้นกำเนิดอยู่ที่ทวีปอเมริกาค่ะ และแพร่หลายอยู่ในยุโรปนะคะ และประเทศไทยเนี่ยมีการบันทึกการนำเข้าบอนสีเนี่ยมาจากยุโรปในปีพศสองพันสี่ร้อยยี่สิบห้าค่ะ บอนสีโบราณที่นิยมในยุคนั้นเนี่ยเรียกชื่อว่ากระนกกระทาและถมยาประแป้งนั่นเองค่ะ ซึ่งพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้า ทรงเสด็จประพาสยุโรปครั้งแรกในปีพศสองพันสี่ร้อยสี่สิบ ได้ทรงนำบอนสีกลับเข้ามาปลูกในพระพระบรมมหาราชวังค่ะ สร้างความนิยมให้กับฝ่ายใน โดยยุคนั้น สายพันธุ์ที่มีชื่อเสียงมากๆก็คือ เจ้ากรุงไกเซอร์ และเจ้ากรุงเดนมาร์กนั่นเองค่ะ หลังจากนั้นก็มีความนิยมในหมู่ของขุนนาง ชนชั้นที่เป็นเจ้านาย แล้วก็มีการนำไปบริจาคถวายวัดต่างๆ โดยที่นำหน่อเมล็ดไปแลกเปลี่ยนแล้วก็พูดคุยกันค่ะ ก็เลยเกิดกิจกรรมขึ้นมานะคะ เรียกว่าเป็นเวทีของนักเล่นบอนสีที่กรุงเทพนะคะ เมื่อช่วงที่มีการเล่นบอนสีในสมัยโบราณค่ะ ซึ่งประวัติบอนสีในประเทศไทยนะคะ เขามีการเขียนไว้ว่าในปีพศสองพันสี่ร้อยยี่สิบห้า พระยาวินิตอนันตกร บันทึกว่าฝรั่งสั่งบอนสีเข้ามาปลูกค่ะ พศสองพันสี่ร้อยสี่สิบเก้า ถึง สองพันสี่ร้อยห้าสิบเก้า มีบันทึกว่าชาวต่างชาติชื่อมะโรมิเลน สั่งบอนสีมาขายและก็ขยายพันธุ์ค่ะ แล้วแล้วก็ในช่วงของพศสองพันสี่ร้อยห้าสิบ รัชกาลที่ห้า เสด็จประพาสยุโรปทรงนำเจ้ากรุงไกเซอร์และเจ้ากรุงเดนมาร์กเข้ามาปลูก สร้างความนิยมให้ฝ่ายในค่ะ แล้วก็พศสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสอง เจ้านายฝ่ายในนะคะ นิยมเลี้ยง แล้วก็ขยายออกสู่วัดวาอาราม ที่เจ้านายนำไปถวายนะคะ บอนตระกูลไก่ก็นิยมในยุคนี้ค่ะ เพื่อนๆคนไหนมีบอนตระกูลไก่นะ เห็นไหม ตั้งแต่ปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสอง เลยทีเดียวค่ะ และในปีพศสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า บอนสีนกยิบ ซื้อขายกันในราคา สิบ ช่าง ถือได้ว่าเป็นบอนสีไม้ประดับที่มีราคาสูงมากๆเลยค่ะ ในปีพศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด นายชลอทองสุพรรณ ริเริ่มการประกวดบอนสีที่สมาคมพฤกษชาติค่ะ และปีพศสองพันห้าร้อยหนึ่งค่ะ ประกวดบอนสีที่ทีวีสีช่องสี่นะคะเพื่อนๆ และพศสองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ก่อตั้งสมาคมบอนสีแห่งประเทศไทย มีสนามหลวงเป็นตลาดบอนสีที่ใหญ่ที่สุดค่ะ เรียกว่ามีมาช้านานมากๆ ไม่ใช่แค่เพิ่งฮิตในสมัยนี้เลยนะคะ และราคาเนี่ยก็ไม่ได้ถูกนะคะ เพราะว่าในราคา สิบ ช่าง ก็ถือว่าเป็นราคาที่โอ้โห แพงมากๆในยุคนั้นเลยค่ะ และวันนี้นะคะ แอดก็นำ ห้า ชนิดบอนสีนะคะ ที่เป็นบอนสีโบราณยอดนิยม ที่ควรที่จะนำไปประดับไว้ที่บ้านนะคะ และที่สำคัญค่ะ จะบอกว่าราคาก็ไม่ได้แรงมากๆนะคะ ก็ถือว่ายังเป็นราคาที่เพื่อนๆสามารถหยิบจับได้นั่นเองค่ะ ชนิดที่หนึ่งนะคะ ที่นำเรียกว่าเป็นบอนสีโบราณก็คือนี่ค่ะ บอนสีอิเหนาค่ะ เพื่อนๆหลายท่านน่าจะมีแล้ว หรือว่าบางท่านก็ยังไม่มี ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเขาจะมีการกัดสีนะคะ ซึ่งใบเนี่ยตรงนี้เนี่ยจะขาวทั้งหมดเลยนะคะเพื่อนๆ เวลาที่เขาเต็มที่แล้วก็โดนแสงแดดได้เต็มที่ เขาก็จะมีการกัดสีที่เรียกว่ากระดูกเนี่ยจะเหลือแค่กระดูกสีเขียวแบบนี้ แต่ว่าตรงเนี้ยจะเต็มไปด้วยสีขาว และบริเวณนี้ก็จะมีสีชมพู หรือว่าบางคนเนี่ยเลี้ยงใส่ปุ๋ยได้ดีได้สวย ก็จะทำให้เขาเองเนี่ยมีสีชมพูเลยค่ะ มาดูก้านกันนะคะ บอนสีอิเหนาค่ะ ก้านบอนสีอิเหนาเป็นสีนี้ค่ะเพื่อนๆ เป็นหนึ่งในไอเทมที่มีมานานและสวยมากๆค่ะ เลอค่าจริงๆนะคะ และชนิดนี้ค่ะ เรียกว่าเป็นบอนสีที่อยู่คู่กับคนไทยมาช้านานค่ะ สาวน้อยประแป้งค่ะเพื่อนๆ หลายๆบ้านน่าจะมีติดบ้านนะคะ เพราะว่ามีการ เอ่อ เรียกว่าเลี้ยงกันมาตั้งแต่สมัยโบราณเลยค่ะ มาดูลักษณะใบนะคะเพื่อนๆ นี่คือบอนสีสาวน้อยประแป้งนะคะ มีใบที่เป็นสีเขียวซึ่งขึ้นอยู่กับพื้นที่ที่เขาอยู่ด้วย ถ้าเป็นเขียวอ่อนหรือเขียวแก่การถูกแดดหรือว่าการโดนแสงนะคะ ก็จะทำให้ใบเนี่ยมีลักษณะแตกต่างกันออกไป สีที่แตกต่างกันนะคะ แล้วก็จะมีลายจุดนะคะ คือจุดสีขาวแล้วก็จุดสีชมพูนั่นเองค่ะ สวยมากๆเลยนะคะเพื่อนๆ ก้านก็จะเป็นก้านสีเขียวแบบนี้ค่ะ และบอนสีชนิดที่สามค่ะ ก็คือบอนสีวัวแดงนั่นเองค่ะ เห็นความสวยไหมคะ นี่คือสีที่กัดชัดมากๆเลยค่ะ คือกระดูกนะคะ สีชมพู สวยมาก ใบก็จะมีถ้าเขาอายุมากขึ้นนะคะ ก็จะมีใบที่สีเขียวแก่ลงแบบนี้ค่ะเพื่อนๆ แต่ก็สวยมาก เป็นบอนสีอีกชนิดหนึ่งที่มีมาแต่โบราณนะคะ เพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่มีเก็บให้ครบนะจ๊ะ ก้านเป็นสีนี้นะคะ เหมือนกับสีบัวนะคะ สีสายบัว ชนิดที่สี่คือเจ้ากรุงไกเซอร์นั่นเองค่ะ ซึ่งเจ้ากรุงไกเซอร์เนี่ยก็มีประวัติการนำเข้าที่เรียกว่าโอ้โหยิ่งใหญ่มากๆเลยทีเดียวค่ะ เจ้ากรุงไกเซอร์มีความสวยที่เรียกว่าเข้มแข็งนะคะ ดูเข้มแข็งแล้วก็หวานไปด้วยในตัวค่ะ เพื่อนๆดูนะคะ สวยมากๆ นี่คือเจ้ากรุงไกเซอร์ค่ะ ก้านก็จะเป็นก้านสีคล้ายๆกับสายบัวนะคะ ลักษณะสีก้านนะคะเพื่อนๆ และชนิดที่ห้าค่ะ นี่เลย เจ้ากรุงเดนมาร์กค่ะ ซึ่งเจ้ากรุงเดนมาร์กเองมีความหวานมาก ถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนเลี้ยงนะคะ ก็จะสังเกตได้ว่าเขาจะมีสีนะคะอ่ะแบบนี้เนาะ นี่คือหน้าใบของเขา แต่ตรงบริเวณนี้มีความอ่อนช้อยมากๆ นี่คือหน้าใบแล้วก็เส้นใบนะคะอ่าเส้นนะคะ เส้นก็จะเป็นสีชมพูหวานนะคะ แล้วถ้าเราเลี้ยงเขาได้ปุ๋ยดีๆ โดนแดดดีๆนะคะ สม่ำเสมอเนี่ย เพื่อนๆก็จะได้สีชมพูล้วนก็มีค่ะ หรือเป็นสีเขียวอ่อนๆก็มีเช่นเดียวกัน เจ้ากรุงเดนมาร์กค่ะ หวังว่าคลิปนี้นะคะเพื่อนๆจะชอบนะคะ แล้วก็คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์นะคะ กับเพื่อนๆหลายๆคน และสามารถไปสะสมได้นะคะ เรียกว่าสวยมากๆเลยทีเดียวค่ะ ฝากติดตามนะคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนมีข้อสงสัยหรือว่าอยากจะรู้ว่า เอ๊ะ แต่ละชนิดเนี่ยมีความแตกต่างกันยังไง พิมพ์เข้าไว้ได้เลยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ